พลพรรคนักปรุง
สวัสดีครับ ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ เข้าปีจอเนี่ยเวลาผมนึกถึงหมาผมจะนึกถึงกระดูกเป็นอันดับแรกเลย ช่วงปีที่ผ่านๆมาเนี่ยเราจะเห็นแบบในตามอินเทอร์เน็ตนะครับว่ามีเมนูนึงเนี่ยที่แบบขึ้นมาให้เราเห็นเป็นประจำเลยก็คือเล้งแซ่บผมเห็นมานานแล้วแต่ไม่มีโอกาสได้ลองทำสักทีหนึ่งวันนี้ก็อยากจะมาลองทำดูครับว่าจะแซ่บแค่ไหน ก็วันนี้จะมาใช้หม้อแรงดันนะครับช่วย คุณสมบัติของหม้อแรงดันก็คือเขาจะ ทำความร้อนในในสภาวะที่มันปิดนะครับเกิดแรงดันขึ้นทำให้มันลดระยะเวลาในการในการปรุงลงนะครับประมาณครึ่งหรือมากกว่าครึ่งเลยทีเดียวก็ตอนนี้น้ำเดือดดีแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มทำเลยดีกว่าเริ่มจากการที่เราจะเอา กระดูกเล้งนะครับใส่ลงไป ก็ปริมาณน้ำนะครับใส่ให้ท่วมกระดูกนะครับ ใส่เล้งลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะตามด้วยสมุนไพรไทยๆเนี่ยครับกระเทียมไทยครับผมจะใส่แบบโขลกหยาบๆนะครับ เสร็จแล้วก็เทลงไปเลยครับ ตะไคร้บุบครับ ตามด้วยรากผักชีครับ ข่าครับ เสร็จแล้วก็เป็นหอมใหญ่นะครับ ระหว่างนี้ก็เราก็เปิดไฟแรงไปก่อนนะครับให้น้ำเดือดเราก็ตักฟองออกนะครับช้อนฟองออก พอเราพร้อมแล้วนะครับเราก็จะปรับเป็นไฟเบานะครับ แล้วก็จะปิดฝาอันนี้ตัว หม้อแรงดันอันนี้ครับก็วัสดุเนี่ยเวลาจับเนี่ยรู้เลยนะครับว่าแบบทำจากสแตนเลสดีๆนะครับมันหนา ดูทนทานนะครับสวยงามด้วยแล้วก็อันนี้เป็นฝาล็อกไม่ต้องห่วงเรื่องอุบัติเหตุ ก็วิธีใช้เนี่ยค่อนข้างง่ายเลยเราแค่ปิดฝานะครับล็อกตัวฝาเข้ากับตัวหม้อนะครับเมื่อแรงดันด้านในนะครับได้ระดับดีแล้วเนี่ยก็จะมีเป็นเสียงเป็นไอน้ำพุ่งออกมานะครับแล้วก็ตั้งไฟเบาๆไว้เรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จกว่าครึ่งเลยทีเดียวก็ตอนนี้น้ำเดือดดีแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มทำเลยดีกว่าเริ่มจากการที่เราจะเอา กระดูกเล้งนะครับใส่ลงไป ก็ปริมาณน้ำนะครับใส่ให้ท่วมกระดูกนะครับ ใส่เล้งลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะตามด้วยสมุนไพรไทยๆเนี่ยครับกระเทียมไทยครับผมจะใส่แบบโขลกหยาบๆนะครับ เสร็จแล้วก็เทลงไปเลยครับ ตะไคร้บุบครับ ตามด้วยรากผักชีครับ ข่าครับ เสร็จแล้วก็เป็นหอมใหญ่นะครับ โอเคต่อไปก็จะมา ปรุงแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้น้ำตาลครับน้ำปลาแล้วเดี๋ยวก็จะมาปรุงน้ำมะนาวครับ โอเคครับแล้วก็พริกนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ไป ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวจะไปใส่ในชามนะครับ เสร็จแล้ว ปิดไฟครับใส่ใบมะกรูดฉีกลงไป คนสักหน่อย โอเคครับเดี๋ยวก็จะมาจัดลงจานแล้วนะครับ นี่ก็จะตักเฉพาะเล้งล้วนๆนะครับเอาเน้นๆเลย พอเราได้กระดูกเล้งออกมาหมดแล้วนะครับเราก็ เติมน้ำซุปครับ ก็จะมาเพิ่มความหอมอีกนะครับโดยการ ใส่ผักชีใบเลื่อยลงไปครับหั่นหยาบๆครับ ตามด้วยพริกแห้งครับ ที่ขาดไม่ได้เลยครับเป็น iconic ของจานนี้เลยก็คือ พริกขี้หนูครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเล้งแซ่บครับแซ่บแน่นอนครับต้อนรับปีใหม่
พลพรรคนักปรุง